สบายดีจ้าป่าลุงบ่สุๆทุกคนเด้อจ้า สบายดียิน
สบายดีจ้า
ยามมื้อแลงบ่แม่ แม่จักโมงล่ะนี่
นี่ หาโมงเรา
อืม
มาแต่ตลาดพี่น้องเอ้ย
อืม
มาแต่ตลาดซื้อ
ซื้อหยังมาแหน่นี่
กับข้าวกับน้ำมาสู่ลูกสู่เต้ากิน
อืม อีแม่ซื้อปิ้งไก่
เบิ้งมาเสียนะรีวิว นี่ได้แนวกิน
โอ้โหสีเต็มทุกอย่างใหญ่เลย
นี่แต่ซีน นี่
ส่งเสืออีจอ อีลุงแล้วก็น้องเมฆ
เลือกแม่นะ
นั่นนางได้เกิดใหม่อย่างนี้แล้วเนาะวันนี้สิได้ไป
อืม พัก บ่ได้เกิดแม่ได้
เออ
นี่ขนมนี่ เอาเบิ่งดูได้อันยังแน่นี่ อันนี้บ่ให้เบิ่งเกิดคอยนี่ ให้เบิ่งนี่ นี่
อยากกินกับพ่อ
เออมานั่งนี่อยากกินนะมานั่งนี่ นั่งลงนั่งลง
ได้
อืมอีตาเมฆจะได้สุดหล่อแล้วเป็นตาเมฆเอ้ย
นี่ ส่งนางลุงพี่น้องเลย ตัวละห้าสิบบาท
ได้จ้า
ส่งค่าสันหนุ่มเพื่อนอยู่ซ่านเอ้า
สองโต
อืม แต่เมฆ
ส่งปุ้น
น้องเมฆได้ช้องสุดน้องเมฆ พอซื้ออยู่สุดละร้อยบาทหนึ่งพี่น้องเอ
ตาเมฆใส่สุด้
ยนี่ดิ
เอโซไปทางน้อยเด้อเมฆเด้อ
นี่เด้สุดน้องเมฆอันนี้ ได้ช้องสุด
สุดรอบ่
อืม สุดรอสองสุดนี่
อีตาเมฆจะได้สุดหล่อแล้ว
สองสุด เมฆเอ้ยมาพี่มา
มันบ่สนเจอ
เมฆเอ้ย
แม่แม่
เมฆ
บิ๊กเกงเชยน้อง
นี่นะนี่ นี่นี่นี่
เสือไพ่นะเมฆเสือไพ่
นี่นี่ นี่ของเจ้านี่ลูก อันนี้ก็ส่งตะเมฆอีก ตัวละสิบบาทพี่น้อง
ป้าจึงมาลาใช่ไหม
สิบโต
ให้น้องมาหนูมันบางเนาะสนเนาะมันบางน้องนุ่งมวน
ร้อยบาท
เดี๋ยวก็
อ้าวไปไปเอาเอาน้องออกมาพี่ มาพี่ลูก เออปล่อยเพิ่นปล่อยเพิ่นปล่อยเพิ่นมาพี่มาพี่ปล่อยเพิ่น
ไม่สอ
อืมไฮโซ
โอ้
เออฟ้าโตสุกเอื้อยอีก มาพี่มาหาแม่พี่
ยุ่งเลยจ้ะ
อันพ่อใส่ให้เด็กน้อยใส่อยู่เพื่อนอยู่ซ่านใส่ลิน
อย่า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 
ตัวละสิบบาทพี่น้องซื้อ ร้อยบาท
ในเมฆจะได้สุดงามแล้ว
พอซื้อสิตายนี่ สีแดง
อย่า บ้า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 
ส่งอะไร
บ้า
ส่งไผนี่ลูก
ส่งเป็นกองเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบโต
นี่ของบักลาของเอื้อยมันน่ะนี่ ได้ย่างมาให้กินนี่
ได้สองตัว
กินขนม
นี่เด้นี่ ขนม
แม่เอ้ยจะแม่เอ้ย
เอา เอาปันทองกินเนี่ย
มา
ปันทองเนี่ยเอา
ได้เลย
เอาไปให้ทองในหัว
โอ้
เอาให้น้อง
ไร
ปันกันกิน
ได้
แล้วก็ได้หมักเงาะพี่น้องเอ้ย หวานอยู่บ่หมักเงาะ
ยำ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 
ฝนตกแข่งฝนไปเลย เปลือกคือหนาใช่ปะ ซีมดูหวานอยู่บ่อุ้ยแมงเน่าไปละ
แม่แม่มาพี่แม่
ตับ
อย่างไรอย่างพี่มาพี่มาพี่
ของหอมสิบบาท เก้าบาท อันนี้ก็เก้าบาท หัวละสิบบาท ได้อันมะกล้วยขึ้นห้านพระพี่น้องเอ้ยมะกล้วย
บังกล้องเลยแม่ มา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 พี่มาพี่
เออ ได้อันนี้ขึ้นห้านพระพี่น้องคันหมักเบ้ง ดอกไม้ เอาไว้ใส่ตู้เย็นไว้ลูก อันนี้มันสิบูชานี่คันหา
เอ้ย
ก็ได้สิ้น สิ้นหมูนี่ สิ้นหมูสามโลสองโล
มาพี่มาพี่มาพี่
สองโลปลาย เกือบสามโล ซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้ทอดให้เด็กน้อยกิน แล้วก็ได้สิ้นงัวได้สิ้นงัว สิ้นงัวกะสองโล ได้สิ้นแห้งได้สิ้นแห้งนี่ ได้สิ้นสดสิ้นสด นางทองหัวขวัญ ได้สิ้นแห้งได้สิ้นสดได้สิ้นหมู ได้ปิ้งไก่ได้ปิ้งไก่ มาชูลูกกินมาชูลูกกินปิ้งไก่นี่ เบิดพี่น้องเอ้ยของรีวิว ใช่นั่นอ๋อยังอยู่นี่เด้ปิ้งหมู
เงาะได้ใช่ไหม
เงาะเป้าแล้วเงาะก็ได้ มีแต่เก็บไปใส่ตู้เย็นนางลุงเจ้า
กะล
เออว่าวเบิดแล้ว
อืม
เบิ่งไปอันไหนดู
อืมลองมึงดูลูก
ลองกับพอดีส่งนางลุง
มาตัวกัน
ส่งน้อย
ตัวน้อย
เมฆนี่ สำชีใส่เด้อเด้อส่งบัน
ตัวใหญ่ยังเยอะกว่าค่ะ
สักเอา
เอาคน
เพิ่นเหี่ยวแล้วก็เปลี่ยนดูนะ เหี่ยวแล้วก็เปลี่ยนเหี่ยวแล้วก็เปลี่ยน เลยต้องซื้อลายแน่ อันนี้ยามไปออกไปข้างนอกข้างแนกก็ได้ใส่โต๊ะละลอมาสีซะ ไปอยู่เฮือนอยู่ซาน
อาคือ
มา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 ลองสุดดูนี่ดึงน้องมา ลองสุด เออมา พาแม่มา พาคอแล้วบัดนี้
น้องมากินแล้ว
มาพี่มา มาลองดู
จะดูแม่กันดูล่ะ
ยำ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  โอ้ดูสุดๆโตดู ซ่อนเลยพอบริใส่แพมเพิร์สจะหน่อยเห็นอาจูก่อน อืมยืน
อืมตัวนี้
แต่ผมก็เสือนะ
ยืนก่อน พอดีเนาะ
คน
เบิ้ง เบิ้งดูยืนนะ ยืนดู พอดีเป๊ะ
อืมพอดีเลย
เว้ยพอดีอันนี้
อืม
ว้ายคนหล่อนี่ คนหล่อนี่
แต่เสือแห้งแห้งหล่อหักเนาะ
มึงใส่เสื้อเข้าไปอีกดูหัน เอาอย่ามาบังน้องก็เฮ้ย อืม คือพี่มาตั้งทางพี่ก็ได้ไหม มาตั้งทางพี่ดู อืม
เอ้ยได้ซื้อเลยแล้วก็
เอาแม่ว่ามาตั้งทางพี่
ปิดคนแหละ
นุ่ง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 เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เฮ้ยทำไมสุดเราแล้ว
ต้องดูปิ่นหน้ามาดูใส่กระดุมดู น้อยพวกประจักดิ
พอพอดีแล้ว
เบิ้ง เป็นตาน้อยถ้าเบิ้งปิ่นมาไม่ใส่กระดุม
<laughs> พอดีหล่อเลย
ติดจำบ่ฮะแม่ ติดกระดุมจำบ่แม่ โอ้ยน้อยได้นี่ ยืนก่อนบ่ทันสุด ติดเบิด
อยากนั่ง สีแดงนะสีใหญ่อยู่บ่สีแดงตัวสั้น
อือสีแดงใหญ่อยู่ได้สีแดง ลองยืนดู ยืน อือ อ่ะสันอันอันนั่งนั่งนั่ง นั่งปิ่นไปทางใดนะเห็นอยู่อะทอง
เห็น อยากนั่ง
ปิ่นไปทางบุญหลายกูอะ
อยากนั่งคนไร้กง
อืมมาอย่างเข้ามาเนี่ยมันปิ่นเนี่ย มันปิ่นน่ะมันเห็นเต็มกระโตมันนะ อืม รอแล้วบ่นี่คือแล้วบ่นี่ ชุดละร้อยบาทรอบ่ชุดละร้อยบาท เสื้อกะห้าสิบถุงกะห้าสิบ ฮะถือก็รอได้เนาะเมฆเนาะไม่จำเป็นต้องใส่แพงแพง ว้าย อุ้ยรอแท้วะเฮ้ย รอแท้วะ ฮัดอิงติ้งเลย
เอ้า
<laughs> มันน้อยเลยในเสือตัวนี้
มันจากน้อยนี่
เออมันอยากน้อย เอาไปเปลี่ยนบ่เสือนี่ ฮะ แต่มันก็พอดีกับคาโตมันเนาะมันหัก
มันอยากกันนี้
อืม ตัวนี้ใหญ่แน่ตัวนี้
เขาอยากคือกันเลยนะ
ฮะ
เขาอยากซ้ำกันเลย ลองลองบอกสีแดงจะเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรนะ
เอา อันนี้เบอร์เจ็ดเบิ้งเบิ้งเบิ้งมาลองสีแดงดู
ลองสีแดงลองสีแดงลองสีแดง
มาดู มานี้
ไปไปลองสีแดง
เปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนสีแดงดู
ไม่หน่อยมาซื้อเสือหน่อยทำน้องเมฆอะไรก็ว่ากำลังเว่า
ฮะ
มันกำลังเว่าเป็นตอนไม่หน่อยไปซื้อเครื่องโมนะไฟแดงนะ ลูกแล้ว
เบิ่งดูนี่มันเบอร์หยัง เบอร์สี่แม่นแล้วมันก็น้อยหั่นเด้
เบอร์สี่
อืมตัวนี้เบอร์เจ็ด น้อยเบอร์สี่นี่ เดี๋ยวไปเปลี่ยนแล้วตัวนี้ มามามา
มาใส่เสื้อใส่เสื้อใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อก่อน ใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อก่อน ใส่เสื้อก่อน ใส่เสื้อก่อนไว้ใส่เสื้อใส่เสื้อ ใส่เสื้อ
มานี่ดูมานี่ดูมาลองดู เบอร์เจ็ดนี่สิพอดีมัน อันนั้นมันหักอิงติ้งมันหิวมัน
เบอร์ เบอร์สี่
อืมเดี๋ยวไปเปลี่ยนเบอร์นั่น อืม
มาซื้อตลาดมาเลย
อืมคือตลาดแรงกูนะ
กินจะยังไข่
อืออันนี้ยังไข่แน่นี่ เบิ่งยืนดูไม่อยากใส่กระดุมนี่
ใครเนี่ยตัวเดียว
เออใครแหน่ตัวนี้ ไปเปลี่ยนแล้วตัวนั้นเบอร์สี่น้อยโพดเบิ้ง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 
โอ้ย เปลี่ยนแล้วเว้ยเก็บ เนี่ย
โอ้ย
ใส่กระดุมก่อนใส่กระดุมก่อนเอ้ย
เอา เบิ้งแม่สิติดกระดุมนี่เพื่อสิติดได้นี่ก็โอ้ยเนาะนอนลงซะ
ใส่กระดุมยา บ่ใส่ก็ได้เดี๋ยวใส่รูใส่
ยืนดูก่อนนี่
ยืนตรงตรง
เออตัวนี้พอดีตัวนี้ โอ้ตัวนี้ได้ไปเปลี่ยนได้ไปเปลี่ยนตัวนี้
เบอร์สี่
เปลี่ยนเปลี่ยนนะ
สีมันหนักงามอยู่แต่ว่ามันน้อย
โอ้ เปลี่ยนนะเบอร์เจ็ด เบอร์สี่ เปลี่ยนนะเบอร์เจ็ดเปลี่ยนนะเบอร์เจ็ด น้อย ตัวนี้น้อย เปลี่ยนแล้วตัวนี้
ไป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 ลูกยิ้มชนะกล้องไป เออไปลูกยิ้มชนะกล้องอืม รอเลยรอแล้ว
รอแล้วรอแล้ว เอ้ย
ดีใจ
บังบัง เอาไปทอดมันทอดทอดบด บดโกต้าให้ใส่แล้วทอดได้บัดนี้ เอาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้กะส่งอันนี้นะโต๊ะละสิบบาทนี่พ่อซื้อสิตาย ไปก่อนจ้าพบกันใหม่คลิปหน้า